เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหลิวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากินตำปูม้าค่ะ แล้วนะคะ วันนี้จะพามากินตำปูม้าจ้า ยั่วๆอืม วันนี้ตำใส่ ปลาร้าใส่เส้นมะละกอนะคะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆ เอาล่ะ มากินกันเลย อืม ตำปูม้านี่ต้องใช้มือกินเนาะ อืม วันนี้หลิวกินกับเส้นขนมจีนนะคะทุกคน เพราะว่าหลิวชอบกินมันเข้ากันเลย อืม วันนี้หลิวได้ได้ปูม้าตัวไม่ใหญ่นะคะ มันเลือกไม่ได้ มีร้านเดียว แต่ตัวเล็กก็อร่อย กินง่ายดีไม่แข็ง อืม เนื้อสดมากค่ะทุกคน ตำใส่ถั่วฝักยาว หนูมีคลิปที่แบบว่าเออ วิธีทำด้วยนะคะ อยู่ต้นคลิป อืม มีชะอมด้วยค่ะ ผักหลิวมีชะอม ชะอมอย่างเดียวเลย กับขนมจีน เข้ากันนะ อืม เผ็ดค่ะทุกคน แต่ว่าอร่อยมาก ใส่ปลาร้าเยอะๆ แล้วก็ ผงชูรสนัวๆ เผ็ดๆอ่ะ หนูเป็นคนชอบรสจัด กินอะไรต้องเผ็ด โดยเฉพาะพวกตำอะไรเงี้ย อร่อย อืม เผ็ดมาก ปูม้าตัวมันเล็ก ตัวไม่ใหญ่กัดง่ายค่ะ แต่ว่าก็ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันกัดง่ายกว่าตัวใหญ่ๆอะค่ะ มันจะเปลือกแข็ง อันนี้จะง่ายกว่า อืม ตัวเล็กแต่ว่าเขาสดนะคะ ปูม้า สดมาก เนื้อแน่น หรือซื้อมาแล้วก็มาฟรีซไว้ แล้ววันต่อมาก็มาทำกินค่ะ อร่อยนะคะทุกคน อยากให้กินด้วยจัง แซ่บ อืม เผ็ดมาก ใส่พริกเท่าไหร่ไม่ได้นับ แต่ว่าเผ็ด เนี่ยค่ะ อืม ว้าว เผ็ด แต่อร่อยมาก เวลาหรือตำอ่ะหรือจะชอบใส่ปลาร้าเยอะๆมะเขือเทศก็เยอะ อืม มันจะนัวๆมะเขือเทศ ชะอมค่ะ ชะอมนี่กลิ่นแบบมันก็ค่อนข้างแรงเนาะถ้าใครไม่ชอบก็แบบจะกินยากหน่อยแต่ริวชอบ กินสดก็ได้เอาไปใส่แกงเงี้ยก็ชอบ กินได้หมด อืม ทุกคนนี่คือปริมาณปูม้าครึ่งโล อืม อืม ตอนนี้คือเผ็ดมากเอาไก่ทอดมาช่วยเสริม อืม ไก่ทอดก็อร่อย ทอดเองนะคะ ผ่าครึ่งซีกแล้วก็หมักหมักแล้วก็ทอด มันจะแบบกรอบๆ อืม อร่อยมาก แซ่บมากค่ะทุกคน อร่อยมาก อืม ใครไม่กินดิบเอาไปลวกสุกก่อนก็ได้ อร่อยเหมือนกัน ใครชอบดิบๆก็แบบนี้ แต่ว่าหรือว่าแช่โซดาก่อนนะคะ แกะปูมาแล้วก็เอามาแช่โซดาก่อน หล่น อืม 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 ทุกคนหนูกินไม่หมด เพราะว่ามันเยอะแล้วก็เริ่มเผ็ดมากแล้วด้วย คือมันเยอะมากแหละ ปูมาครึ่งโล ก็วันนี้มาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมี อะไรมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย